วันนี้ก็มาพักผ่อนนะคะ เขาบอกว่าไอติมร้านนี้อร่อย เราก็วัยรุ่นซะด้วยเดี๋ยว ไม่อยากถ่ายถูกคนเนี่ยอันนี้ก็อยู่หน้าบิ๊กซีนะจ๊ะ เราก็อยากจะกินไอศครีมซันเดย์เพราะว่าวันนี้ไม่มีงาน อะไรนะชัยนาทาวน์เนาะงานศาลเจ้า เนี่ยค่ะกระเบิงว่ะ ได้ยินข่าวว่าเขาบอกว่าไอติมแซ่บแม่สูวัยรุ่นวัยรุ่น เขามามีแต่เด็กน้อย มีอีสันน่ะเป็นสาวผู้เดียวนอกนั้นมีแต่เด็กน้อยค่ะเบิ่งเบิ่งห่านจัดงามๆเนาะ ได้มาแล้วเนี่ย ถ่าคิวกันเนี่ยมากับมันก็บ่แพงด้วยล่ะ ไอศครีม35 บาท อีฉันก็อยากวัยรุ่นเนาะถ่าก่อนเบิ่งเขาจัดทานงามๆไหมมาพยายามมาไทยเจอคนนี้มาเนี่ย อันนี้ก็ชานมบ่ นมกีวีโอ้นี่ค่ะหน้าบิ๊กซีเด้อผู้ใดมาย่างฮอดๆก็เขามาอุดหนุนไอศครีมเด้อ กินเสร็จก็สิไปต่อย่างซื้อของบิ๊กซี ก็มาคลายเครียดมั้ง อยู่ใกล้ๆเนาะ ขับมาใกล้ๆไม่ต้องไปไกลค่ะก็นั่งถ่ายมันเลยนั่งถ่ายเดี๋ยวเขาก็จะเอิญเด็กหญิงจิตตี สั่งไอติมอะไรไว้จ้ามารับด้วยส่วนโอ้ยตัวมันคือบอบบางแต่ซู นี่ค่ะวัยรุ่นเข้ามาเนาะ คนหลายๆแหม บ่ไทยให้คนเห็นดอก นะ <coughs> ถือไว้แล้วก็ถึงคิวไอศครีม เรามากินไอศครีมยามค่ำคืนนะวันนี้ก็พักผ่อนไม่ได้ไลฟ์ เสียงบ่ค่อยมีนะ FC เลยบ่อยากไลฟ์ <coughs> พักผ่อนเดี๋ยวจะไปเหมาทองร้านตรงกันข้าม ฝั่งนู้นก็เป็นอันนั้นนะคะ วัดสันเนาะนี่คือหน้าบิ๊กซีนะคะ หน้าบิ๊กซี อากาศ ร้อนตั้งแต่บ่ายแล้ววันนี้แดดร้อนมากกลางวันก็เลย มีความรู้สึกว่า ร่างกายไม่ค่อยสบายตัวร้อนมากค่ะก็เลย ตกเย็นขับรถไปเที่ยวไชน่าทาวน์อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ นะมีเกี๊ยวบางทรายแล้วก็โอ้ยมีหลากหลาย ผ่านมาก็เอ้ยเราต้องชิมไอศกรีมหน่อยนี่เปิดนะ เอ๊ะเขาบอกว่าเปิดตลอด24 ชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เปิดได้ประมาณ2 เดือนแล้วแหละคนแน่นตลอด ก็ รีวิวของสกลนครเขาบอกว่าอร่อยอีสันก็ลองดูนะซื้อห่านยังเนี่ย มิวบอกมิก ทานในร้านเห็นไหม142อ่ะทานในร้านด้วยนะ เวลาเท่าไหร่6 โมงกว่าป้า35 บาท FC กินไอศครีมนะในร้าน รอคิวก่อนเพราะคนเยอะไม่อยากถ่ายให้เห็นคนเอาเป็นว่าดูบรรยากาศร้านนะคะสวยวัยรุ่นกับวัยรุ่น จิกตีก็หนึ่งในวัยรุ่นนั้นส่วนมากไม่จะเด็กน้อยมากับอีพออีแม่ นี่ค่ะ ส่วนจิกตีก็วัยรุ่น เป็นสาวอยู่คนเดียวหน่อยเขาจูงหลานมา ว่าแม่ลูกล่ะเบิกทรงขึ้นหลานนะจิกตีได้หรือยัง เดี๋ยวดูเขาเรียกนะจ๊ะ142เลขที่ออกสตรอเบอรี่ได้หรือยังเนาะ โอ้ยังพันใดคนหลายนะ หากันเด้อ โอ้บรรยากาศเอาขึ้นทั้งเทิงเนี่ยย่านเห็นหน้าคน เห็นบ่142เอิญแล้วมา กินนี่จ้ะ นี่จ้ะมา142ปิดฝาไหมจ๊ะไม่ปิดหรอกจ้ะกินมันตรงนี้ละค่ะมาจ้ะ มาซิมกันนะคะโอ้ชีวิตดีดีไหมคะ อยากกินก็กินแล้วค่อยขับรถกลับบ้านใกล้ๆเองค่ะตาไม่ดีขับไกลไม่ได้ก็อยู่ใกล้ๆอย่ามา มาค่ะมาค่ะมาค่ะมากินกันค่ะ แซ่บ เนื้อ เนียนเนียนนุ่มเลยอะ ปกติไอศกรีมอะไรนะ อะไรนะสเวนเซ่นแล้วก็ รสชาติใกล้เคียงมันเนียนๆนะไม่หวานมากอันนี้เป็นนม เข้าท่าดีเอฟเลย ไม่หวานมากค่ะเนี่ยใส่สตรอเบอรี่ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่หวานอยู่แล้วเช่นจิกตีนะ เดี๋ยวอิ่มแล้วก็สิไปช้อปปิ้งให้บิ๊กซี่ซื้อขนมเมื่อบ้านเนาะโอเคแล้วก็เดินมากินน้ำกัน ไม่ได้หายไปไหนนะคะวันนี้ มันร้อนๆหนาวๆอาการไม่ดีต้องมากินไอศกรีม เดี๋ยว2 ทุ่มกลับบ้านสวัสดีจ้ะ